สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแจกโค้ดอั่งเปาแล้วก็จะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมน่าจะแอปเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดการรับอั่งเปาในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้นะครับเรามาแจกโค้ดอั่งเปาแล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Go Daily นะว่ายังสามารถที่จะถอนเงินได้อีกหรือไม่นะล่าสุดผมก็ถอนไปแล้วสองร้อยบาทของเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็เงินเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวดูในคลิปนี้กันเลยนะครับโอเคทุกคนนะครับก่อนอื่นเลยนะให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีว่าที่ชื่อว่า Go Daily นะครับตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ด้วยกันสิบล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับแล้วก็คนที่จะเล่นแอปนี้ต้องมีอายุสามปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีรีวิวอยู่ด้วยกัน สี่จุดสาม ดาวนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้คือรีวิวทุกคนโอ้โห รีวิวหลังๆมานี่ทุกคนนะโอ้โหชื่นชอบมากเลยทุกคนนะหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวทุกคนนะนี่ทุกคนนะอย่างสวยเลยทุกคนนะครับก็อ่านเดี๋ยวเรามาแจกอั่งเปากันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าดูจากรีวิวแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนในส่วนของหลังๆมานี้เนาะทั้งแอป Go Daily แอป Thai Daily แล้วก็แอป Tab Coin นั่นเองนะครับหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะให้เรากดเข้าสู่ระบบตรงนี้ก่อนนะมันจะมีให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะจากนั้นก็ให้เรานั้นนะครับมาทำภารกิจก่อนสักนิดนึงเพื่อให้หุ่นยนต์หรือบอทนั้นมันรู้จักว่าเออเราเป็นคนจริงๆไม่ใช่บอทเหมือนเขานั่นเองนะครับตอนนี้มียอดเงินในบัญชีอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ผมก็เพิ่งถอนไปนะล่าสุดก็เมื่อวันที่อ่าวันที่สองนั้นเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบสามเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีถอนไปจำนวนอยู่ด้วยกันสองร้อยบาทปรากฏว่าเงินก็เข้ามาปกตินะแต่ผมบอกเลยว่าแอปนี้น่าจะสมจ่ายเหมือนเดิมทุกคนนะก็ทั้งสามแอปไม่ว่าจะเป็นของ Thai Daily Go Daily แล้วก็ Thai Daily Go Daily แล้วก็ Tab Coin นะหลังๆมาเนี่ยมีคนถอนไปเงินไม่เข้าก็น่าจะเข้าข่ายการสุ่มจ่ายแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะก็ใครที่ถอนเงินได้ก็โชคดีไปนั่นเองนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับผมนะถ้าหากว่ามันไม่สุ่มจ่ายจริงๆมันก็ต้องจ่ายให้ทุกคนหมดแล้วแหละนะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้รับเงินนั่นแหละนะครับผมมันก็น่าสงสัยถ้าหากว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมเล่นแอปฟรีมานะประมาณ สามสิบ ปีนี้ก็ จะเข้าข่ายสุ่มจ่ายแล้วทุกคนตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะเดี๋ยวเรามารับอั่งเปาเลยมาที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะแล้วก็ให้เราใส่โค้ดอั่งเปาตามผมเลยนะครับ สำหรับโค้ดอั่งเปาในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็คือมีคำว่า A D A H K สาม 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 นั่นเองนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็กดคำว่าแลกรับนะครับถ้าโค้ดถูกต้องก็จะได้รับเงินหรือจะได้รับเหรียญถ้าหากว่าเงินในซองหมดก่อนก็จะได้รับเป็นเหรียญนะครับครั้งนี้ผมได้รับเป็นเงินเพราะว่ายังทันอยู่นะกดคำว่าถอนเงินตอนนี้นะครับผมนะแล้วก็ถ้าหากว่า ใครที่กดแล้วแล้วก็มันหมุนแบบนี้นะครับ ก็ให้เราออกจากแอปใหม่แล้วก็เข้าแอปใหม่นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งให้เราไปที่คำว่าข้ามนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าโค้ดอั่งเปาเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็ไปที่คำว่าประวัติการแลกรับนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราทำการเลื่อนมาข้างล่างสุดนะ ก็จะเจอคำว่าถอนเงินตอนนี้นะ ก็ได้รับมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนะ เมื่อกี้เนาะกดยืนยันการแลกรับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ถ้าใครยังกดแล้วก็ไม่ได้แบบนี้อีกเหมือนเดิมนะ ก็ทำแบบเหมือนเดิมเลยก็คือออกจากแอป แล้วก็เข้าแอปใหม่เหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ อ่าประมาณ สองสาม เดือนนี้นะครับ มันเป็นบั๊กแบบนี้จากเมื่อก่อนไม่เคยเป็นนะ แต่ว่าหลังๆมานี่มันเป็นแล้วเนาะ แต่สุดท้ายก็คือถอนเงินได้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าผมก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่สุดท้ายก็ยังถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า น่าจะยังไม่มานะ เดี๋ยวผมจะรอประมาณ อ่า สามทุ่มห้านาทีแล้วกันเนาะ แล้วก็มากดเข้าใหม่นะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเข้าได้แล้ว กดคำว่ายืนยันการแลกรับใหม่ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ดูเหมือนว่านะครับ มันก็ยังบั๊กอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมรอประมาณสองนาทีเมื่อกี้ตามที่เรานัดไว้คือสามทุ่มห้านาทีด้วยกันเนาะ ซึ่งผมก็ลองกดมามันก็เข้าได้ทุกคนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะไม่ได้ทุกคนในส่วนของรอบนี้นะครับ เราต้องลองใหม่ก็คือออกจากแอปแล้วก็เข้าใหม่เหมือนเดิมเลยตรงนี้เนาะ ใครที่เจอปัญหาเหมือนผมด้างบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะ เขาเขียนว่า lock fail นะ ไม่แน่ใจว่าเราถอนเงินไปเมื่อกี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ เพราะมันขึ้นว่าล็อกเนาะ อ่าโอเคนะ ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่แสดงว่าเราถอนไปแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ก็คือสามารถถอนได้แล้วเนาะ เมื่อกี้ผมกดย้ำย้ำไว้หลายครั้งเมื่อกี้ทุกคนนะ โอเคนะ มันขึ้นไหมโอเค มันขึ้นแล้วทุกคนในส่วนของประวัติการถอนเงินนะ ยี่สิบสี่ บาทนี่ทุกคนนะ เป็นสถานะกำลังตรวจสอบนะ ก็แสดงว่ารอให้เงินเข้ามาอย่างเดียวนะครับ โอเคครับทุกคนนะ ตอนนี้ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ บาทนะที่เราถอนไปจากอั่งเปาเมื่อกี้เลยนะครับผมนะก็ปรากฏว่านะครับมันยังเข้ามาจริงๆอยู่นะครับผมนะในส่วนของแอป Go Daily เนาะ ก็เมื่อวานนะก็ทำการแจกของแอป Daily แล้วก็เมื่อวานก่อนก็ของแอป TapCoin นะครับก็อั่งเปาได้รับเหมือนเดิมนะในส่วนของแอปนี้นะครับสามแอปนี้เนาะ วิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตแล้วก็มาถอนนะในส่วนเงินจากอั่งเปาเพียงเท่านี้นะแล้วก็มาแจกผลอั่งเปาเพียงเท่านี้เนาะ ใครชื่นชอบการรับอั่งเปาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ